Con Air ถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นชื่อดังจากยุค เก้าสิบ ที่มีไอเดียดีมากๆในการนำเสนอ กับการเลือกให้ตัวเอกที่เป็นนักโทษ ซึ่งกำลังจะได้ออกจากเรือนจำต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินขนย้ายนักโทษไปกับนักโทษอันตรายจำนวนมาก ที่วางแผนจะยึดเครื่องบินพอดีพอดี การต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความถูกต้อง จึงเริ่มต้นขึ้น จนกลายเป็นการต่อสู้กลางอากาศที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์เรื่อง Con Air ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ไซรัส The Virus กริซัม ตัวละครที่คาดเดาไม่ได้สำหรับตัวละครวายร้ายอย่างไซรัส The Virus กริซัม ที่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องในฐานะนักโทษ ซึ่งอันตรายมากที่สุดบนเครื่องบิน หนึ่งในสาเหตุที่ตัวละครนี้มีเส้นเรื่อง และการกระทำที่คาดเดาไม่ได้มากที่สุดตัวหนึ่ง ก็จะมาจากการที่ทีมงานได้ทำการแก้ไขบทของตัวละครนี้ในทุกๆวันอยู่เสมอๆ ซึ่งในทีแรกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นเรื่อยๆ ตัวนักแสดงอย่างจอห์นมาโควิชก็เริ่มที่จะรู้สึกไม่ชอบ และไม่สนุกเข้าซะแล้ว เนื่องจากเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าบทของเขาในแต่ละวันจะออกไปในทางไหน และเขาก็ไม่สามารถที่จะออกแบบตัวละครให้มีความชัดเจนตามสไตล์ของตัวเองได้อีกต่อไปแล้วด้วย
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome to Con Air.
แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง แม้ว่าเนื้อหาในภาพยนตร์จะดูเกินจริงไปมากสำหรับการขนส่งนักโทษสุดอันตรายผ่านเครื่องบิน โดยมีการรักษาความปลอดภัยที่หละหลวมขนาดนี้ แต่เนื้อหาเหล่านี้ก็จะมาจากเรื่องจริง ที่เจอรี่บรัคไฮเมอร์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างอ่านเจอมาแล้วทั้งสิ้น ผ่านหนังสือพิมพ์ แอล เอ Times แล้วได้พบกับข่าวที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาต้องรับผิดชอบในการขนย้ายนักโทษมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อปีผ่านเครื่องบิน แถมยังมีหนึ่งในนักโทษที่อันตรายที่สุดที่รัฐต้องรับผิดชอบในการขนส่งอย่างทิโมธีแม็กเวย์หรือมือระเบิดแห่งโอคลาโฮมาที่เคยวางระเบิดจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน บาดเจ็บอีกกว่า หกร้อยแปดสิบ คน มันจึงถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์เสี่ยงของรัฐบาลที่เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วในอดีต และน่าสนใจจนเขาอยากจะเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์เลย สัมภาษณ์นักโทษตัวจริง เนื่องจากตัวเอกที่รับบทโดยนิโคลัสเคจอย่างคาเมรอนโพลจะต้องถูกนำเสนอออกมาว่าเขาเป็นนักโทษจริงๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ทางนิโคลัสเคจจึงเดินทางไปสัมภาษณ์นักโทษที่ Folsom State Prison ในแคลิฟอร์เนียจริงๆ แม้ว่าจะมีเวลาอันน้อยนี้ก็ตาม ซึ่งเทคนิคในการสัมภาษณ์ของเขาก็คือการพยายามถามเรื่องราวเรื่อยเปื่อยในชีวิต และชีวิตก่อนจะมาเป็นนักโทษ แต่เขาก็จะต้องแลกเปลี่ยนยอมให้นักโทษ ถามเรื่องชีวิตก่อนจะมาเป็นนักแสดงและหนทางเข้าสู่วงการด้วย นั่นจึงทำให้นิโคลัสเคจคุยกับนักโทษได้อย่างราบรื่นและซึมซับลักษณะรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆมาได้แบบชัดเจนในช่วงเวลาสั้นๆ How Do I Live ของ Trisha Yearwood สำหรับเพลง How Do I Live ของ Trisha Yearwood ที่ถูกเลือกมาใช้ในฉากซึ้งๆ และฉากโรแมนติกของภาพยนตร์ทั้งในช่วงต้นที่คาเมรอนเดินทางมาพบกับภรรยาที่กำลังตั้งท้องอย่างทริเซียก่อนจะติดคุก และในช่วงท้ายที่เขาได้พบเจอกับลูกสาวและภรรยานั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นเพลงที่ทำงานได้เป็นอย่างดีมากๆในทั้งสองช่วง ตามความตั้งใจของทีมงานที่อยากจะ balance ฉากแอคชั่นกับโรแมนติกได้ลงตัว แต่ในท้ายสุดแล้วเพลงเพลงนี้ก็ได้รับการเสนอชื่อไปชิงทั้งออสการ์และรางวัล Razzie Award ที่เป็นรางวัลยอดเยี่ยมพร้อมๆกันไปซะอย่างนั้น ก่อนที่เพลงจะไม่สามารถคว้ารางวัลอะไรมาได้เลย พวงกุญแจของเจ้าหน้าที่ดันแคนเมาลอย ในช่วงหนึ่งของภาพยนตร์ เราจะเห็นได้ว่าตัวละครเจ้าหน้าที่ดันแคนเมาลอย จะมีพวงกุญแจของ Star Trek Communicator จากทีวีซีรีส์และภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Star Trek ปรากฏออกมาด้วย ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าตัวนักแสดงอย่างโคมินีเคยรับบทเป็น Chief Miles O'Brien ใน Star Trek The Next Generation ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และ Star Trek Deep Space Nine ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มาก่อน เขาจึงรู้สึกผูกพันกับบทมากๆ จนอยากจะเอากิมมิคเล็กๆน้อยๆมาใส่ในเรื่องด้วย
And apologize about the car. I know a good body shop in Fresno if it's insured.
รถราคาถูกของ ดี อี เอ ในภาพยนตร์ รถของเจ้าหน้าที่ ดี อี เอ อย่างดันแคนเมาลอย ก็จะเป็นรถ Corvette Stingray ซี ทู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าจะมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว แต่ก่อนหน้านั้นก็จะถือว่าเป็นรถที่ธรรมดามากๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แถมในช่วงเปิดตัวก็ยังมีราคาอยู่ที่ราวๆ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางทีมงานก็ได้เลือกมันมาให้ตัวละครนี้ใช้ เนื่องจากมันจะสะท้อนความธรรมดาของตัวละครได้เป็นอย่างดี และพร้อมที่จะพังเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ทีมงานต้องการอีกด้วย แรงบันดาลใจของบทฟรานซิสโก ซินดิโน สำหรับบทนักโทษที่เคยเป็นอดีตพ่อค้ายาอย่างฟรานซิสโก ซินดิโนที่นำแสดงโดยเจสซี่ โบเรโก ตัวละครนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจและการศึกษามาจากเจ้าพ่อค้ายาเสพติดและเจ้าพ่ออาชญากรรมในชีวิตจริงด้วย จากการที่ตัวนักแสดงลงทุนไปค้นคว้าข้อมูลเอง จนเขาได้รับไอเดียการนำเสนอมาจากพ่อค้ายาและนักธุรกิจสุดโฉดพาโบล เอสโคบาผู้ก่อตั้งกลุ่มค้ายาเมเดยินในโคลัมเบียนั่นเอง ออกกำลังกายตลอดเวลา สำหรับตัวละครคาเมรอนโพลของนิโคลัสเคจตัวนักแสดงก็จะทำการทำการบ้านมาเป็นอย่างดี จนตัดสินใจที่จะทำการฟิตหุ่นและออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงก่อนการถ่ายทำและยังคงออกกำลังกายในช่วงรอเข้าฉากของทุกๆวันอีกด้วย เนื่องจากนิโคลัสเคจเชื่อว่าคาเมรอนโพลมีความแน่วแน่ที่จะกลับบ้านมากๆ เขาจึงอยากที่จะเตรียมพร้อมในการออกจากคุกตลอดเวลา โดยไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมลงไป ก่อนจะไปเจอภรรยาและลูกสาวนั่นเอง ฉากขยายที่เล่าเรื่องราวในอดีตของเจ้าหน้าที่ซิมส์ ในฉากแบบขยายของภาพยนตร์ที่จะถูกนำเสนอในการฉายช่องทีวี เอ บี ซี เท่านั้น เราจะสามารถพบกับฉากที่ตัวละครเจ้าหน้าที่ดันแคนเมาลอยโวยวายออกมาอย่างหนักได้ ในตอนที่เขาได้รู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่ ดี อี เอ อย่างซิมเสียชีวิตลงไปจากเหตุการณ์ก่อการจราจรบนเครื่องบิน ซึ่งมันจะมีการอธิบายถึงเรื่องราวในอดีตว่าเมาลอยเคยรู้จักกับซิมส์ในช่วงต้นของอาชีพมาก่อน ก่อนที่พวกเขาจะสนิทกัน ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้ก็จะช่วยขยายความด้วยว่าทำไมเมาลอยพร้อมที่จะยิงเครื่องบินให้ตกแบบไม่ต้องคิด ชื่อของนักโทษที่ตายแล้ว ในช่วงช่วงหนึ่งของภาพยนตร์เราจะสามารถตรวจพบรายชื่อของนักโทษตัวประกอบทั้งสามที่เสียชีวิตลงไปเป็นคนแรกๆได้โดยแต่ละคนจะมีชื่อว่าเบนสัน คาวส์ และพอปวิช ซึ่งทั้งสามนี้ก็จะได้รับการตั้งชื่อตามผู้ช่วยตากล้องในกองถ่ายภาพยนตร์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยตากล้องคนแรก อย่างจอห์นนี่คาวส์ ผู้ช่วยตากล้องคนที่สอง แกเรตเบนสัน และเจ ไมเคิลพอปวิช ในหน้าที่ key grip หรือคนจัดการอุปกรณ์และระบบต่างๆ
Well, I know three of these brothers. They, they right back there. Uh, the other three are Benson, Carls, and Popovich.
ฝึกสำเนียง หากสังเกตในภาพยนตร์เราจะสามารถพบได้ว่าตัวนิโคลัสเคจจะทำการใช้สำเนียงแบบอื่นๆในการพูดสนทนาออกมาและไม่ได้ใช้สำเนียงดั้งเดิมของตัวเองแต่อย่างใดซึ่งสำเนียงที่เขาเลือกก็จะเป็นสำเนียงแบบอลาบามาที่เขาตัดสินใจเดินทางไปฝึกที่เมืองเยลโลแฮมเมอร์สเตทในอลาบามาด้วยตัวเองในตอนก่อนถ่ายทำเลยเขาจึงพูดมันออกมาได้ลื่นไหลมากๆจนไม่มีใครจับสังเกตได้ทันเลยแม้แต่นิด ตัวละครกาแลนกรีน ในฉากที่ตัวละครกาแลนกรีนของสตีฟ บุสเซมีกำลังพูดยกย่องฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังในอเมริกาอย่างเท็ดบันดี เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ และจอห์นเวนกาซีรวมไปถึงความคิดเห็นและการสังเกตของเขาของผู้ต้องขังที่เต้นรำเพลง Sweet Home Alabama หลังจากออกจากสนามบินเลอร์เนอร์นั้นคำพูดเหล่านี้ก็จะเป็นการอ้างอิงมาจากการสัมภาษณ์ฆาตกรตัวจริงอย่างเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ในช่วงของการสนทนาครั้งสุดท้ายทั้งหมดเลยเพื่อที่มันจะได้สะท้อนออกมาว่าการแลนกรีนเป็นคนจิตไม่ปกติของจริงการพัฒนาตัวละครของนิโคลัสเคจ แต่เดิมนั้นตัวละครอย่างคาเมรอนโพลจะไม่ได้ถือว่าเป็นทหารแต่อย่างใดแต่จะเป็นคนธรรมดามาก่อนแต่เมื่อนิโคลัสเคจได้เข้ามาพัฒนาตัวละครแล้วเขาก็ได้ขอให้บทมีการเปลี่ยนให้ตัวละครนี้กลายเป็น ยู เอส Army Ranger ทันทีเพื่อที่เขาจะได้สู้และจัดการเป้าหมายบนเครื่องบินได้อย่างคล่องแคล่วแถมที่มาจากการเป็นคนอลาบามาก็ยังเป็นความคิดที่ว่านิโคลัสเคจเชื่อว่าผู้ชายจากทางตอนใต้ของอเมริกาจะกล้าหาญและแน่วแน่ในเรื่องของการกลับไปหาผู้หญิงที่เขารักมากๆอีกด้วย
Hello, Cameron.
You're my world, my heart, my soul.
Hello, Hummingbird.
สถานที่สำคัญที่เกือบถูกทำลายแต่เดิมในฉากไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์ที่ทีมงานจะต้องทำการหาสถานที่ดังๆสักทีเพื่อให้เครื่องบินพุ่งไปชนนั้นก็จะมีการเลือกให้เอาเครื่องบินไปชนที่ The White House หรือทำเนียบขาวมาแล้วแต่ในช่วงของการวางแผนถ่ายทำทางโปรดิวเซอร์อย่างเจอรี่บรัคไฮเมอร์ก็ได้รู้สึกว่าการทำแบบนั้นมันจะดูเป็นการเล่นใหญ่ไปหน่อยและคาเมรอนโพลก็น่าจะรอดตัวออกมายากเขาจึงเลือกที่จะย้าย location ไปยังคาสิโนและโรงแรมในลาสเวกัสแทน Sands Hotel สำหรับฉากสุดท้ายในภาพยนตร์ที่ลาสเวกัสทางทีมงานก็ได้มีความตั้งใจที่จะทำการเซตฉากหลังเป็นโรงแรมขึ้นมาสักทีแล้วเข้าไปถ่ายแบบจัดเต็มผ่านการใช้ยานพาหนะทั้งรถและเครื่องบินในการทำลายโรงแรมส่วนหนึ่งลงไปเพื่อความสะใจในตอนท้ายแต่ว่าเมื่อทางโรงแรมจริงๆในเมืองอย่าง Sands Hotel ได้ยินข่าวและรายละเอียดของการถ่ายทำนี้แล้วนั้นพวกเขาก็ได้ทำการติดต่อทีมงานเข้าไปในช่วงต้นปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เป็นช่วงของการถ่ายทำทันที เพื่อเสนอให้ทีมงานเข้ามาถ่ายทำและทำลายโรงแรมรวมไปถึงคาสิโนแบบจริงๆได้ เนื่องจากโรงแรมสุดเก่านี้มีความตั้งใจที่จะปิดตัวลงไปในช่วงเวลานั้นอยู่แล้ว ทางทีมงานจึงเอากล้องไปติดตั้งในโรงแรมและทำลายสถานที่บางส่วนลงไปจริงๆ จนกลายเป็นหนึ่งในฉากปิดท้ายที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยก็ว่าได้ นักแสดงคนเดียวที่เคยติดคุกมาก่อน สำหรับกลุ่มนักแสดงที่ต้องรับบทเป็นนักโทษในเรื่องนั้น ณ ช่วงเวลาดังกล่าว แดนนี่ เทรโฮ ในบทจอห์นนี่ ยี่สิบสาม ก็จะถือว่าเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เคยติดคุกจริงๆมาก่อน เนื่องจากในช่วงวัยรุ่น เขาเคยเป็นอาชญากรมาก่อน และติดคุกมาหลายที่จริงๆ แดนนี่ เทรโฮ จึงควบตำแหน่งรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในภาพยนตร์ไปด้วยซะเลย เพื่อทำให้บรรยากาศในคุกออกมาดูสมจริงมากที่สุด ความจริงของเพลง ในตอนที่ตัวละครกาแลนกรีนพูดออกมาว่านี่แหละความตลกร้าย พวกโง่กลุ่มหนึ่งที่เต้นแรงเต้นกาบนเครื่องบิน ตามเพลงดังของวงที่ตายเพราะเครื่องบินตกจากฉากเพลง Sweet Home Alabama ที่นักโทษกำลังเต้นอยู่นั้น นี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงวงเจ้าของเพลงอย่าง Lynyrd Skynyrd ที่ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนมีสมาชิกของวงเสียชีวิตไปถึง สาม คนเลยทีเดียว และรอดมาได้ เจ็ด คน
Bunch of idiots dancing on a plane to a song made famous by a band that died in a plane crash.
National Treasure ในตอนที่ไซรัส The Virus เดินเข้าไปเรียกกาแลนกรีนว่าเป็น National Treasure หรือสมบัติของชาตินั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นการอ้างอิงไปถึงการล้อเลียนสตีฟ บูเซมีที่กำลังมีแผนการเข้าไปถ่ายทำภาพยนตร์ผจญภัยที่ชื่อว่า National Treasure เหมือนกันเลย แต่ท้ายสุดแล้วโปรเจกต์นี้ของสตีฟ บูเซมีก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจริงๆ และก็เป็นนิโคลัส เคจที่ได้มีโอกาสแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านโปรเจกต์ National Treasure ปี สองพันสี่ ในท้ายที่สุด เหตุผลที่ต้องเป็นเมืองลาสเวกัส อีกหนึ่งเหตุผลที่ฉากการไล่ล่าใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องเกิดขึ้นที่เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา ก็จะถือว่าเป็นความตั้งใจของทีมงานที่ต้องการจะทำให้นักแสดง ซึ่งรับบทเป็นตัวเอกอย่างนิโคลัส เคจ มีกิมมิคเป็นการมีเรื่องราวบทสรุปที่เมืองเมืองนี้อีกครั้ง หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับภาพยนตร์หลายๆเรื่องในยุค เก้าสิบ ที่มีฉากหลังเป็นลาสเวกัส ไม่ว่าจะเป็น Honeymoon in Vegas ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และ Leaving Las Vegas จนล้วนเป็นบันไดที่ทำให้เขาเดินทางมาถึงจุดนี้ การจบเรื่องที่เมืองเมืองนี้จึงเป็นรายละเอียดที่น่าจะเจ๋งไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งลาสเวกัสก็ยังถือว่าเป็นเมืองที่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วด้วย ทุกอย่างมันจึงน่าจะปกติสำหรับคนในเมืองดังกล่าว การรอดชีวิตที่ไม่น่าเป็นไปได้ ในช่วงของการสัมภาษณ์ทีมงานทางที่ปรึกษาด้านเทคนิคของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะระบุออกมาว่าตัวละครไซรัส เดอะไวรัส ของจอห์น มัลโควิชในความเป็นจริงเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้วในตอนที่รถของเขาไปชนกับทางเชื่อมกลางถนนก่อนที่เขาจะตกลงมาหัวกระแทกพื้นเนื่องจากไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนหัวแข็งแล้วรอดจากการถูกกระแทกแรงขนาดนั้นได้และการที่เขายังรอดไปเจอชะตากรรมอย่างการถูกเครื่องจับทับหัวนั้นก็จะถือว่าเป็นทางเลือกที่เกินจริงซึ่งภาพยนตร์ตัดสินใจใส่เข้าไปเพื่อความบันเทิงของผู้ชมเท่านั้นตุ๊กตากระต่าย สำหรับตุ๊กตากระต่ายตัวน้อยที่คาเมรอนโพลพยายามที่จะเอามันไปให้กับมือลูกสาวของเขาให้ได้นั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นไอเดียของนิโคลัสเคจอีกอย่างที่เขาขอให้ใส่เข้าไป เพราะเขานั้นอยากจะสะท้อนความลำบากของตัวละครลงไปในตุ๊กตาตัวนี้ว่ามันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนจะมาถึงลูกสาวที่เขารักที่สุด และก็แน่นอนว่ามันได้กลายเป็นหนึ่งในฉากที่น่าประทับใจที่สุดของเรื่องไปในทันที
If you ever leave.
สองนักแสดงที่เกลียดภาพยนตร์มากๆแม้ว่าทั้งจอห์นมาลโควิชกับจอห์นคูแซกจะถือว่าเป็นนักแสดงที่แสดงบทของตัวเองออกมาในเรื่องได้อย่างยอดเยี่ยมจนผู้คนจดจำพวกเขาได้เป็นอย่างดีแต่ในความเป็นจริงนั้นทั้งสองก็จะถือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบผลงานเรื่องนี้มากที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นจอห์นมาลโควิชที่ตอบตรงๆว่าเขามาแสดงเพราะเงินส่วนจอห์นคูแซกก็บอกออกมาตรงๆเหมือนกันว่าเขามาแสดงเพื่อที่จะเอาเงินไปทำโปรเจกต์งานอินดี้ของเขาเท่านั้นเอง ตัวเลือกของบทคาเมรอนโพล แต่เดิมนั้นสำหรับตัวละครคาเมรอนโพลนักแสดงที่เกือบมารับบทนำก็จะไม่ได้ถูกเขียนและเสนอมาให้นิโคลัสเคจเป็นคนแรกแต่จะมีการเสนอไปให้นักแสดงสายแอคชั่นหลายๆคนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นบรูซวิลลิส อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ เคียนูรีฟและแพทริกสเวซีซึ่งในรายสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะเกือบได้เข้ามาในโปรเจกต์มากที่สุดแล้วเนื่องจากทีมงานได้เขียนบทให้คาเมรอนโพลไว้ผมสีบลอนด์ยาวแบบตัวนักแสดงเลยแต่เมื่อแพทริกสเวซีเข้ามารับบทนี้ไม่ได้นิโคลัสเคจที่ได้เข้ามารับบทเลยต้องไว้ผมทรงนั้นในเรื่องแทนทั้งๆที่เขาแทบจะไม่เคยไว้มันมาก่อน นักแสดงที่นอกบทมากที่สุด สำหรับตัวละครนักโทษสายฮาของนักแสดงคอมเมดี้อย่างเดฟ ชาเพลในบทพินบอล ปาร์เกอร์ที่เป็นลูกน้องของไซรัสและยังพูดมากจนแทบจะมากเกินไปบทพูดของเขาแทบทุกประโยคก็จะถือว่ามาจากการด้นสดของนักแสดงทั้งหมดเลยเนื่องจากทางผู้กำกับเลือกที่จะเปิดโอกาสให้เขาคิดบทสนทนาออกมาเองจนมันยากมากๆที่จะไปหาได้ว่าคำพูดไหนจะมาจากสคริปต์จริงๆอีกด้วย กาแลนกรีนรอดหรือไม่ สำหรับฉากท้ายๆที่กาแลนกรีนซึ่งเป็นนักโทษสามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกแถมยังแอบเข้าไปในคาสิโนแบบเนียนๆเพื่อหนีต่อนั้นทางนักแสดงอย่างสตีฟ บุเซมีก็จะยืนยันออกมาว่าการแลนกรีนจะรอดออกมาได้จริงๆโดยไม่ได้ถูกจับไปคุมขังต่อและถ้าภาพยนตร์มีการนำเสนอภาคต่อหรือเรื่องราวในส่วนต่อไปเขาก็อยากที่จะนำเสนอต่อว่าตัวละครนี้จะหนีไปยังไงด้วย
Well, does he?
Yes, yes, he does.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ Con Air ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นชื่อดังจากยุค เก้าสิบ ที่คลาสสิกและตราตรึงใจผู้ชมแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้แถมมันก็ยังน่าจะเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของนักแสดงอย่างนิโคลัสเคจอีกด้วยแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Con Air ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ